ดีครับพี่น้องครับพาพี่น้องมาเบิ่งฟาร์มแพะเด้อพี่น้อง เลี้ยงง่าย เลี้ยงง่ายก็งัวเนาะพี่น้อง นี่เจ้าของเพิ่นนะครับ ขายเบิ่งใกล้ๆ <laughs> หนามัน <laughs> ยำยักยักเลย แบ้ โอ้เป็นตาหักเลยพี่น้อง มาหากล่องนะ <laughs> แบะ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  เป็นตาหัก นั่น ลั่งห้อง แบะ หูได้อพี่น้อง หูนะ <laughs> เลี้ยง3 เดือนก็ได้ขายเด้อพี่น้องเพิ่นว่า เจ้าของเพิ่นว่าครับ ตอนนี้กิโลละ155 บาทเด้อพี่น้อง3 เดือนขายได้นะครับ ดังมาแล้ว ดังดัง <laughs> ถ่ายรูปถ่ายรูป ถ่ายรูปเลย
เร็วมาเร็วมาเร็ว มาเร็ว มาเร็วมาเร็วมาเร็ว
ปล่อยแล้วพี่น้องมัน ได้เวลาปล่อยไปหากินหญ้าแล้ว
มาเร็วมาเร็ว
โอ้ไปละบาดแลนเลยบาด แลนเลย โอ้ยไปเลยบาด โอ้
เหลือสามตัวถึงจะได้พอ
มันบอกน้ำมูบ่
บ่ให้มันออก
โอ้
มันบักหนึ่งมันคุ้ม
โอ้
อีกสองบักมันก็คุ้มกัน
บาดนี้ก็นำไปคุณบ่
พุ่นแล้วลงทงหมดแล้ว
โอ้ ต้องไปแน่
ไปไปไป
บ่ย่านหมาเลยพี่น้อง ส้นเด้
ไปไปไป ไปขายลูกสองอันนี่
<laughs>
นั่น
ได้เวลาปล่อยแล้วบ่าย 2:30มันกินบักซ้ำสากันดิ
ไปไปไปลงไปหาหมู
เอาบักซ้ำสากินตัวนี้
กิน
โอ
แต่ว่าบ่กินใบเด้
้ คืองัวเลยครับ
เอามากินใบมันเหรอ
โอ้ ดอกซ้ำสาก็กิน
เออกินน้ำกินน้อย
ไปแล้ว
มามา
นี่หน่อยเป็นตาหักเด้อครับเด้อ
ย่านเป็ด
นั่น โอ้ยานเปียด
เออเป็ด
อ้าว
เป็ดก็ไปหารอเล่นเนี่ยฝูงเป็ด
นั่นโอ้ดื้อไว้อ่าน
นี่คือเลี้ยงแพะ
หากินใบไม้นะครับ กำลังเป็นตาหัก โอ้โหบุญ มันลงไปไกลตัวนี้
โอ้ยไปแถวนี้เขาศึกษาเนี่ย
โอ้
ต้นนั่นต้นนี้ก็วนกลับมา อะไรไปต้นน้ำสานั่นน่ะไม่กินหมายน้ำสา
โอ้ ครับนำไปเบิ้งพี่น้องครับ แพะน้อย <laughs> โดดไปคือกระต่าย ตัวนั้นนมมันยัน แพะจอยพี่น้อง ตื่นแล้วบ่เนี่ย ยินเสียงเครื่องล่ะ
ไปน้ำเขาไป
ตื่นล่ะ
ไปน้ำเขาหนเด้อ ไปไปไป ไปหาหมูหน
<laughs>
นั่นพี่แรงอ่ะ เห็นน้ำพี่แรงอ่ะ
กินง่ายเด้อพี่น้องครับ กินหญ้ากินยูไป กินบักซ้ำสาก็กินนะครับ <laughs>
ลงวนไปกินใบไม้ใบอะไรกินหญ้า
มันบ่ไปกินเขาเขาบ่
บ่
โอ้ต้นเขานี่บ่กิน
บ่แต่ว่าห่วงกิน
แม่นบ่นี่
แม่น
ปลาเขา
ป้ายหาทั้งโคราช
โอ้
ปลูกไว้เพิ่นนั่นละ
โอ้
เวลาเมื่อใดฉุกเฉินมา
มันไปไกลแต่ฮะนี่
ไปไปวนไปวนมานี่ล่ะ
โอ้
แต่มีปลาหกแบบอยู่บุงนี่แห้งมาก ใบไม้
โอ้ยเจ้านั่นเป็นผู้ต้อนบ่นั่น
ผู้เลี้ยงนั่น
บักหยังเกาะ
กี้ล็อกกี้
บักกี้ โอ้
โอ้ยนั่นลูกน้องเลี้ยงแพะนั่น
กี้เป็นผู้เลี้ยงแพะ
ตอนแพะตอน
โอ้ต้อนบ่ให้ออกไปไกล <laughs>
ต้องอาบน้ำพร้อมนั่นมัน
ถ่ายไปเพิ่นเบิ่งก่อน โอ้เป็นตาหักเด้อพี่น้องครับ เลี้ยงง่ายนะครับกินง่ายพวกนี้ กินต้นไม้ต้นไรไป กินต้นไม้ต้นไรไปหน่อยๆนะ เต้นไป ขอบคุณหลายๆด้วยครับพี่น้องครับที่ติดตามนะครับ สุดท้ายนี่ก็ ให้พี่น้อง มีสุขภาพแข็งแรงนะครับร่ำรวยร่ำรวยนะครับเด้อทุกท่านนะครับเด้อ สวัสดีครับผม